เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาคาเฟ่เปิดใหม่ที่นครปฐมนะฮะ สวัสดีนะครับทุกคนผมตัวนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LT journey อีกครั้งนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาคาเฟ่เปิดใหม่ที่นครปฐมนะฮะคาเฟ่นี้มีชื่อว่า injun cafe นะครับอยู่ไม่ไกลจากบิ๊กซีและโลตัสนครปฐมนะครับอยู่เข้ามา เข้ามาไม่ยากฮะเพื่อนๆกด จี พี เอส ตามมาได้เลยเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในกันดีกว่าครับว่า ด้านในเนี้ยมีมุมถ่ายรูปมีบรรยากาศน่านั่งแค่ไหนแต่ส่วนใหญ่ร้านที่ผมพาเพื่อนๆมาก็จะมีบริเวณ กว้างขวางมีมุมถ่ายรูปเยอะนะฮะว่าแล้วเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าครับไป ชื่อร้านอินจันนี่มาจากไหนเอ่ย
อ่ามาจากชื่อต้นไม้อะครับ
ครับ
อ่าเป็นเป็นไม้โบราณจริงๆมันชื่อว่าต้นจันทร์ครับแต่ว่าต้นเนี้ยมันจะมีลูกสองแบบก็คือลูกอินกับลูกจันทร์ก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อร้านนะครับแล้วก็
ครับ
มีอีกเรื่องหนึงก็คือหุ้นส่วนสองคนจริงๆมีสามคนนะครับแต่สองคนเนี่ยเขาเป็นเด็กศิลปากรแล้วต้นจันทร์น่ะมันเป็นไม้ประจำมหาลัยเขาอะไรเงี้ยครับ
ครับ อ๋อมีเรื่องราว
ก็เลยดึงเอกลักษณ์ของต้นเนี้ยมาเป็นชื่อร้าน
เดี๋ยวผมพาไปสำรวจด้านนอกก่อนครับแล้วเดี๋ยวค่อยกลับเข้ามาด้านในอีกครั้งหนึ่งครับ ถัดมาก็จะเป็นศาลาริมน้ำเนี่ยนะครับบรรยากาศร่มรื่นลมพัดเย็นสบายมาดูบรรยากาศกันครับ ผมใช้เวลานั่งอยู่มุมนี้สักครู่ใหญ่ๆเลยครับ หลังจากได้นั่งดื่มด่ำบรรยากาศแล้วก็พาเพื่อนๆไปดูมุมอื่นกันต่อดีกว่าครับ ที่นี่เขาจะมีร่มนะครับไว้ให้เพื่อนๆเอาไปใช้กางได้เลย เดี๋ยวเราพาไปเดินดูรอบๆกันต่อครับ สีเขียวของจอกแหนที่อยู่บนน้ำช่างตัดกับสีฟ้าของท้องฟ้าทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายอย่างมากฮะ ที่นี่บรรยากาศดีมากนะครับ ยิ่งถ้าเป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็น แต่ที่นี่เขาจะเปิด สิบโมง ฉะนั้นเพื่อนๆมาช่วงเย็นดีกว่า ตอนที่ผมมาเนี่ยตอนนี้ใกล้ๆ สิบโมงแล้วฮะ ก็แดดจะค่อนข้างร้อน แต่ถ้านั่งด้านในก็คือสะดวกอยู่นะ แต่ถ้าใครอยากมาถ่ายรูปมุมอะไรพวกอย่างนี้นะ แนะนำเป็นช่วงเย็นครับ ช่วงเย็นนี่คือจะร่มรื่นเลยล่ะเนี่ยครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างบรรยากาศที่นี่ ผมชอบนะ ฝั่งตรงนู้นก็จะเป็นฝั่งคาเฟ่เห็นไหมแล้วมีบึงบัว เราสามารถนั่งที่ศาลาตรงมุมนู้นได้อีกฮะ ตรงนี้ก็จะมีมุมให้ไว้เราเอามานั่งถ่ายรูปเล่นหรือจริงๆมานั่งทานตรงนี้ได้เลยครับ ถ้าเป็นช่วงเย็นเนี่ยแดดจะไม่ร้อน แล้วเขาก็จะมีมุมกระจกเก๋ๆมุมนี้ด้วยนะฮะ นี่ครับ เราสามารถมายืนโพสท่าถ่ายเล่นกับกระจกบานนี้ได้เลยอ๋อมีอย่างหนึ่งเมื่อกี้จังหวะที่ผมเดินถ่ายเก็บฟุตเทจนะ เจ้าของร้านเอาแก้วมาให้ แล้วเขามาบอกว่าตรงเนี้ยครับ ปกติแก้วทั่วไปเนี่ย คนลูกค้าทั่วไปจะไม่ค่อยรู้ เขาเจตนาทำให้ลูกค้ายกดื่มได้เลย แต่ลูกค้าทั่วไปก็จะใส่หลอด เราสามารถทานตรงนี้ได้เลยนะฮะ เนี่ยครับ มันจะมีช่องตรงนี้ แล้วก็ดีไซน์เขาคือเชิดขึ้นมาอย่างเงี้ย ให้เข้ากับรูปปากเราพอดี เชื่อว่าหลายๆคนไม่รู้ ผมก็ไม่รู้นะ มาถึงปุ๊บก็เอาแก้วมาให้ ผมก็ปักหลอดเลย ก็ถือว่าเป็นอีกเกล็ดเล็กๆน้อยๆนะฮะ ใครเจอแก้วทรงนี้ก็สามารถยกดื่มได้เลย น้ำที่นี่สดชื่นมากนะฮะ หรือจะเป็นเพราะอากาศร้อน เจอน้ำมันนี้เข้าไปสดชื่นมาก ไปเดี๋ยวไปเก็บดูบรรยากาศอื่นๆฮะ หลังจากที่พาเพื่อนๆสำรวจด้านนอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราพาเพื่อนๆเข้ามาดูด้านในตัวคาเฟ่กันครับ ตัวอาคารที่นี่ก็คือสูงโปร่งนะครับ แอร์เย็นสบายครับ หลังจากที่ไปตากแดดร้อนๆมาเข้ามาในแอร์นี่คือสดชื่นมาก ขนมที่เขาแนะนำก็จะมีครัวซองกับชูครีมนะครับ ใครมาที่นี่เขาก็จะแนะนำสองเมนูนี้เป็นเมนูที่ห้ามพลาดครับ หน้าตาดีถ่ายรูปสวยด้วยครับ อร่อยด้วยครับก็เพื่อนๆก็คงเห็นบรรยากาศไปหมดแล้วนะครับสำหรับคาเฟ่อินจันที่นี่ ถือว่าบรรยากาศดีนะครับ เข้ามาไม่ยากนะครับ อ่าถ้าแนะนำก็เข้าทางหนองขาย่างครับ จะมาง่ายหน่อย หรือใครผ่านเส้นเพชรเกษมเพื่อนๆจะเข้าทางไอ้วัดลาดปลาเค้าก็ได้นะครับ เปิด จี พี เอส มาครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ดูมาถึงตรงนี้ก็มีโอกาสผ่านมานครปฐมนะครับ ก็แวะมาเที่ยวนะฮะเนี่ย injun cafe เนี่ยครับแวะมาเที่ยวได้เลย อาหารที่นี่ถือว่าโอเคนะครับ ใครชอบขนม ใครชอบของหวาน ที่นี่ตอบโจทย์นะครับ คือชูครีมเขาอร่อยมากครับ ถ้ายังไงก็เพื่อนๆมาก็ลองมาสั่งทานดูนะฮะชูครีมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็คงจบเพียงเท่านี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้ LT journey ด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวมีโอกาสผมจะพาเพื่อนๆไปดูคาเฟ่ที่เปิดใหม่สวยๆอีกหลายๆที่เลยสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ